จะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งแปดของคุณสุกัญญาโตทยะ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป เทพเวลา
หมายเลขห้าหนึ่งหมายเลขห้าหนึ่งฐานสองโอเคครับ
หาเงินก่อน
นะครับฐานจุดที่สองครับฐานจุดที่สองเป็นบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สอง โอเคครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ สองนะครับของท่านผอ.ปัญญาโสธานามอบให้กับทีมงานอรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสาม สอง หนึ่งไป
ขออนุญาต เอ่อขอเจ้าหน้าที่เทศบาลทั้งหนึ่งท่านนะครับมาช่วยบนเวทีด้วย นะครับขอ เอ่อ เจ้าที่เทศบาลหนึ่งท่านนะครับมาช่วยคุณปีด้วยนะครับขณะนี้ มีการประสานงานที่ ค่อนข้างมากนะครับขอขอขอหนึ่งท่านครับหนึ่งท่านครับ
กำลังเดินทางไปครับท่าน อาจารย์วิริชัยนะครับ ใส่หมวกนะครับอบต.ซัมผักกูดนั่นแหละครับกำลังเดินขึ้นไป
แก้ไขนะครับมาที่ฐานที่หนึ่ง
หัวหน้าเสียสีสมลงมาสักวันนะครับยับยับเป้าขึ้นไปอีก
อ่า
เพื่อที่จูดฐานที่หนึ่งเอาลงไว้ก้อนครับหัวหน้าครับ
ฐานที่สอง หลบก่อนนะครับ อย่าเด้อย่ายกมือขึ้นเด้ปล่อยปล่อยอีหลีเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เออ ดูแลช่วยกันนะครับ
ครับผม
เออประมาณยกมือแหละกระบาดไส้เราเด้
ร่วมเลย
ความพร้อมแก้ไขนะครับความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนหมายเลขหนึ่งแปด ของนางสาวของนางสุกัญญาโตทยะ เทพเวลาสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
ขอแนะนำพี่น้องที่มาชมบ้องไฟนะครับบ้องไฟที่ติดฐานนานๆนี่ผมไม่ติดจ้องเบื้องอย่างเดียวเด้หามองลี่อย่างตัว เออ นี่เตือนดูความหวังดีนะหามองลี่เด้บ่แม่นปุ้ยปุ้ยปุ้ยบ่แม่นนะครับผม
ถอยก็เดอร์ฐานที่สามอ่ะ บั้งไฟแสน ฐานที่สี่ฐานที่สี่หมายเลขหนึ่งสอง สากลการช่าง ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
เอ่อขณะนี้ เราทำการถ่ายทอดสถานีวิทยุในเครือข่ายอำเภอพนมไพรทุกสถานี พี่น้องที่มีวิทยุ ช่วยมาแจ้งด้วยว่าเสียงชัดเจนหรือไม่ นะครับ
เป็นบั้งไฟของคุณนิกรศรีจันทร์นะครับหรือว่าพานุมาตรฟาร์มนะครับควายงามพนมไพรนะครับเบอร์สิบสองที่จุดไปเมื่อกี้
ฐานที่ห้าห้าสี่หนึ่งรับทราบครับ
ฐานที่ห้า หมายเลขห้าสี่หนึ่ง ของคุณ
ฐานที่สี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เราจะจุดบั้งไฟไปที่ฐานจุดที่ห้านะครับฐานจุดที่ห้า ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสน ของนางสาวสุกิตราชัยพารา มอบหมายกับทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสาม สอง หนึ่งไป ว่าไงครับ อ่าไว้
นะครับเราจะสื่อสารออกไปนั้นผ่านวิทยุกระจายเสียง ในเครือข่ายทุกทั้งอำเภอนะครับฉะนั้น เหตุการณ์ใด เรื่องใดที่ นำเสนอนั้นขอให้พิจารณาการกรองก่อนและค่อยสื่อสารออกไปนะครับ
อ่ะโอเคครับ
ความพร้อมความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง และก็ฐานที่ห้านะครับ เราจะปล่อยฐานที่ห้าก่อนนะครับ
โอเคครับเราจุดที่ฐานจุดที่ห้านะครับฐานจุดที่ห้าของนางสาวสุกิตราชัยพารานะครับ
ฐานที่สี่
ครับผม
ลงก่อนนะครับฐานที่สี่ลงมาก่อนครับ
เอาลงก่อนครับไม่ต้องขึ้นไปครับฐานที่สี่ลงมาเลยนะครับเราตกลงกันแล้วครับ
ฐานที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับ
เราจะไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยครับ
ฐานที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะปล่อยเลย
เราจะไม่ปล่อย ตามที่เราประชุมกัน เราต้องเว้นอย่างน้อยคือหนึ่งฐาน เอาไม่ย้ำผ่านนี้ เอาระวังนะครับระวังนะครับ ขอบคุณอาจารย์ดาราเด้อโอ๊ตเอาโอ๊ตเอานะครับเมื่อได้ก็โอ๊ตเอาดาราเด้อ
ครับผมความพร้อมไปอยู่ที่ฐานจุดที่ห้าของนางสาวสุกิตราชัยพาราครับมอบหมายทางด้านเทพพนมสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง เบอร์สามแปด ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง เบอร์สามแปดของคุณทองคำจันทไพร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ค่ายเทพเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
ขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์นะครับ บั้งไฟบั้งใดนะครับมีประดับนะครับ ให้นำมาบอกด้วยนะครับเราจะให้โอกาสท่านนะครับ หลายบาทนี่เอวัตเอความเคารพครับ
เบอร์หกศูนย์ฐานที่สองนะครับความพร้อม ขอชื่อก่อนนะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สอง ของคุณ อย่างโน้บาทนี้นะ <laughs> ของคุณปาริชาติคุณสุนิสา ยุทธยศ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป
เราตกลงกันนะครับว่าบ้องไฟติดฐานต้องหาที่ หลบนะครับเอออย่าชะล่าใจเด้อ บ้องไฟคือสูงสูงมือขวา ชี้บ้องไฟมือซ้ายจับกระเป๋าเงินตัวเอง นะครับเออ
เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่สี่ของคุณประนอมโพแสงมอบหมายให้กับทางด้านสิรินภาเป็นผู้สร้างสรรค์สาม สอง หนึ่งไป โอ้ปีนี้อีพ่อดวนละมาดีดีเลยอาจารย์ ครับถือว่า บั้งไฟทุกค่ายนะครับ ทุกบั้งถือว่ามีแต่คุณภาพทั้งนั้นนะครับปีนี้
กติยานแน่อยู่ตัวบ้องไฟหมื่นค่าระเบิด บั้งละหนึ่งร้อยบาทบ้องไฟท่อห้าท่อหกบ้องไฟแสนบั้งละ หนึ่งพัน บาท บ้องไฟล้านถ้าระเบิดปรับ สองพันห้าร้อย บาท บ้องไฟสิบล้านถ้าผิดพลาดประการใดปรับบ้างละ ห้าพัน บาท เพิ่นก็เอาขึ้นส่วนตัวเพิ่นก็อยากเสียเงินเนาะ
ครับ ครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์เอาข้อมูลไปนะครับฐานที่หนึ่งนะครับ number เจ็ดห้า สิริธรรมรัตน์นะครับ ให้ที่เวลาครับอาจารย์ครับ
ครับผมเยาวลักษณ์สิริธรรมรัตน์
ขอบหัวหน้าฐานครับ
หมอนั่งหน่อยบอก ครับ
เป้าหมายเรานั้นถ้ามีรายชื่อก่อนก็จะขอบคุณมากสุดแบบนี้ดีมากเลยนะครับขอข้อมูลก่อน
นะครับความพร้อมเราอยู่ที่ฐานจุดที่หนึ่งนะครับผมจะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆก่อนเป็นของ ครอบครัวสิริธรรมรัตน์นะครับโดยคุณหมอเยาวรักษ์สิริธรรมรัตน์นะครับหรือว่าคุณหมอนั่งหน่อยนะครับที่โรงพยาบาลพนมไพร นะครับได้นำบั้งไฟของค่ายเทพเวลานะครับมาจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท